อดทนหน่อยจะหมดแล้วหมายเลข7แล้ว ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คนหมายเลข7นะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตและโชคลาภ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นตำแหน่งที่ดี ต่อสุขภาพ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นตำแหน่งที่ดีต่อความรัก ทิศตะวันตกเป็นตำแหน่งที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น คนหมายเลข8ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตและโชคลาภ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นตำแหน่งที่ดีต่อสุขภาพ ทิศตะวันตกเป็นตำแหน่งที่ดีต่อความรัก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นตำแหน่งที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น สุดท้ายคนหมายเลข9ทิศตะวันออก เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตและโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นตำแหน่งที่ดีต่อสุขภาพ ถ้าไม่ทัน ไม่ต้องทำให้ไปอ่านหนังสือทิศเหนือเป็นตำแหน่งที่ดีต่อความรัก แล้วก็ทิศใต้เป็น ตำแหน่งที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นอันนี้ ก็คือตำแหน่งสี่มงคลนั่นแหละ นะเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ก็จดกันมึงอีกนั่นแหละ จดไปก็ยังงงๆอยู่ไม่รู้ว่าอะไรก็ไปค่อยๆไปย่อยเอา แต่มันดีนะมันจะได้ให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเราจะมีพื้นฐานที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ดี เราไม่ได้พูดถึงกัน เราแค่รู้ว่ามันเป็นหมายเลขนี้เป็นธาตุอะไรแต่เราไม่ค่อยได้เอามาคุยกันว่ามันสำคัญยังไงนะก็จากหนังสือเหมือนกันถ้าใครจดไม่ทันก็ไปซื้อหนังสือ นะ ธาตุ หรือวัสดุที่ช่วยเสริม หรือ ต้านดวงตามหลักฮวงจุ้ย นะหัวข้อนะธาตุหรือวัสดุที่ช่วยเสริมหรือ ต้านดวง ตามลักษณะฮวงจุ้ย นะครับธาตุหรือวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งห้องหรือ ข้าวของเครื่องใช้มีส่วนช่วยเสริมหรือต้านดวงได้ โดยดูจากผลลัพธ์ปีเกิดเช่นเดียวกับตำแหน่งฮวงจุ้ย <coughs> นะ ตัวเลขผลลัพธ์หมายเลข1นะ เรารู้กันแล้วเพราะว่าถ้าเราเรียนแบบข้ามกระโดดใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าป๋าก็จะบอกว่าทิศหมายเลข1เป็นธาตุน้ำใช่ไหม แต่สมัยก่อนท่านอาจารย์เขาก็จะไม่ได้สอนแบบนี้ท่านก็บอกว่า ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ได้แก่ธาตุไม้หรือวัสดุที่มีธาตุไม้ประกอบอยู่บ้างเล็กน้อย งง งงไหม ไม่มันเป็นธาตุน้ำอ่ะแล้วทำไมให้ใช้ไม้ ไม้ก็ต้องดูดน้ำสิ น้ำมันน่าจะอ่อนแอลงไปนะ ใช่ไหม เนี่ยเราก็ตอนเราเรียนใหม่ๆเราก็เริ่มงงกัน ทำไมอ่ะ มันเป็นคู่ที่มันไปด้วยกันได้ มันอาจารย์ใช้ธาตุไม้เนี่ยเป็นตัวให้ความเจริญรุ่งเรือง นะเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเราก็จะมี question mark ว่ามันคืออะไร ทำไม จริงๆมันก็คือคนหมายเลขหนึ่งตำแหน่งเจริญคือหมายเลขอะไร หมายเลขสี่เป็นธาตุอะไร นั่นแหละมันมาจากอันเนี้ยเหมือนกัน
หนังสือหนูว่าเอาหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องหรอก ให้เขาไปซื้อกันเอง ขอบคุณครับ นะ มันก็คือถอดมาจาก นึกออกไหมเมื่อกี้นี้เราบอกว่าทิศที่ดีถ้ากลับไปอ่านเมื่อกี้ทิศที่ดี ทำให้ชีวิต ดีและมีโชคลาภ คือทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหม กลับกันในทางกลับกันถ้าเราพูดถึงเรื่องธาตุคนหมายเลขหนึ่ง ธาตุที่ดีก็คือธาตุที่ทำให้เจริญก็คือธาตุไม้ เข้าใจยังนะต่อไป ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้มีสุขภาพดี ก็ได้แก่อะไรธาตุไม้ใช่ไหม หรือวัสดุที่มีธาตุไม้เป็นองค์ประกอบหลัก ไม่เหมือนกันและ เมื่อกี้นี้ ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกด้าน ใช่ไหมได้แก่วัสดุธาตุไม้หรือวัสดุที่มีธาตุไม้ เป็นองค์ประกอบเล็กน้อย แต่พอดีต่อสุขภาพต้องเป็นวัสดุที่เป็นไม้เป็นหลัก ต่างกันนะ ถ้าไม้เล็กน้อยคือไม้หยิน คือไม้หมายเลข4เห็นไหมถ้าเราเรียนมาถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจถ้าไม้เยอะไม้หยางก็คือไม้หมายเลข เนี่ยมันคือถ้าเราเรียนแบบพื้นมาก่อนเราจะมีความเข้าใจละเอียดมากกว่า งั้นป๋าเลยคนแนะนำเขาก็เข้าใจ ก็เลยเอามาทบทวนให้ว่าเราฟัง นะไปต่อไปต่อกำลังสนุก นะธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จด้านความรักได้แก่ธาตุ อะไร ธาตุไฟ ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษาได้แก่ธาตุน้ำ ธาตุที่ใช้แล้วทำให้เกิดอัปมงคล ไม่ประสบความสำเร็จ หรือล้มเหลวในที่สุดได้แก่ธาตุโลหะ หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุโลหะทั้งน้อยและมากธาตุดิน หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุดินทั้งน้อยและมาก <coughs> เริ่มเข้าใจมากขึ้น งง นะ เพราะว่ามันเนี่ยพอ เราเรียนรัดเราเรียนข้ามไปแล้ว เราไปเรียนเรื่องวงจรธาตุไปแล้ว แล้วพอเรามาฟังอันนี้ปุ๊บเราก็จะมีความว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันขัดแย้งกันทำไมมันไม่เหมือนกับที่เราคิดว่ามันควรจะไปในทิศทางไม้เสริมน้ำ น้ำเสริมไม้ไม้เสริมไฟใช่ไหม ทำไมมันเป็นนี้คือ ตอนที่ท่านอาจารย์ปูพื้นฐานน่ะท่านอาจารย์ให้ใช้หลักของหมายเลขฮวงจุ้ยก่อน นะแล้วก็ให้ใช้ธาตุตามทิศที่มันเป็นทิศมงคล เพราะฉะนั้นมันก็คือการถอด เอาจากตำแหน่ง จัตุรทิศเราเจริญหมออายุประธาน เอามาใช้ให้เป็นธาตุที่เหมาะกับเรา อย่างที่คนหมายเลขหนึ่งใช่ไหม เจริญคือหมายเลขสี่คือธาตุไม้ หมอคือหมายเลขสาม ก็คือธาตุไม้แต่เป็นไม้หยางไม้หลัก ทิศใต้ นะให้เรื่องธาตุไฟใช่ไหมเป็นเรื่องของความรักฉะนั้นธาตุไฟก็ดีต่อเรื่องความรัก ส่วนการศึกษาหรือการพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นคือธาตุตัวเองคือธาตุน้ำ เห็นไหมแล้วส่วนที่เป็นอัปมงคลคือทิศที่มันเป็นอัปมงคลทั้งหมดใช่ไหมทิศที่เป็นอัปมงคลคือ2 6 7 8พวกนี้เป็นธาตุอะไรธาตุดินกับธาตุโลหะ นั้นอาจารย์เขาเขียนในนี้ว่าไม่ว่ามันจะเป็นดินมากดินน้อยโลหะมากโลหะน้อย วัสดุเหล่านี้ล้วนเป็นอัปมงคลกับเรา นะ คือเหมือนมันไปอธิบายอย่างนี้มันเหมือนเด็กๆที่เราเรียนบวกลบอ่ะแล้วเดี๋ยวพอเราเรียนมากขึ้นมันจะมีกฎที่มันขัดแย้งกันเอง ในทางฮวงจุ้ยมันก็เหมือนกันพอเราเรียนไปสักพักมันจะมีเรื่องที่มันขัดแย้งกันแล้วเราก็ต้องเอ๊ะ อะไรต้องเป็นอะไรก่อนอะไรหลัง นะแต่อันเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจมันเราทำให้เราแบงค์ว่างๆแล้วเราก็จดไปแล้วเราก็ค่อยๆไปไล่ศึกษาเอา อ่ะมาต่อ คนหมายเลขสองผลลัพธ์ที่ได้นะได้หมายเลขสอง ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ได้แก่ธาตุดิน หรือวัสดุที่มีธาตุดินประกอบอยู่บ้างเล็กน้อย นะ ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้มีสุขภาพดีได้แก่ธาตุโลหะ หรือวัสดุที่มีธาตุโลหะประกอบอยู่บ้างเล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านความรักได้แก่ธาตุโลหะ หรือวัสดุที่มีโลหะประกอบอยู่ด้วยเป็นหลัก ส่วนธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา พัฒนาชีวิตได้แก่ธาตุดินหรือวัสดุที่มีธาตุดินเป็นองค์ประกอบหลัก นะ ธาตุที่ใช้แล้วทำให้เกิดอัปมงคลไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลว ได้แก่ธาตุไม้วัสดุที่ประกอบด้วยไม้ทั้งมากทั้งน้อยธาตุไฟ หรือธาตุน้ำ นี้สำหรับคนหมายเลข2นะคนหมายเลข3ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้แก่ธาตุอะไร ธาตุไฟ นะ ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้มีสุขภาพดีได้แก่ธาตุน้ำ ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้แก่ธาตุไม้ หรือวัสดุที่ประกอบด้วยไม้อยู่บ้างเล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษาได้แก่ธาตุไม้หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุไม้ อยู่บ้างเล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วทำให้เกิดอัปมงคล ไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในที่สุด ได้แก่ธาตุดิน วัสดุที่ประกอบด้วยธาตุดินทั้งน้อยทั้งมากธาตุโลหะ วัสดุที่ประกอบด้วยธาตุโลหะทั้งน้อยและมาก โอ้นี่พี่รอนสอนได้อีกปีหนึ่งกว่าจะหมดเล่ม แต่มันก็ มันเป็นเรื่องที่เราทิ้งไปแล้วนะเราเป็นเรื่องที่เราเรียนบียอนเราเรียนไปไกลกว่านี้แล้วแต่มานั่งนึกอีกทีหนึ่งว่ามันก็ หมายเลข4ครับ ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้แก่ธาตุน้ำ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกไงคนหมายเลข4อยู่ใกล้ใกล้ใกล้น้ำไว้ ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้มีสุขภาพดีได้แก่ธาตุไฟ ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้แก่ธาตุไม้หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุไม้เป็นหลัก ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษาได้แก่ธาตุไม้ หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุไม้เป็นหลัก ธาตุที่ใช้แล้วทำให้เกิดความเป็นอัปมงคล ไม่ประสบความสำเร็จ ล้มเหลวในที่สุดได้แก่ธาตุโลหะวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุโลหะทั้งมากทั้งน้อยธาตุดิน หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุดิน ทั้งมากและน้อย มาหมายเลข5ไม่ต้องอ่านนะข้ามไปเลย หมายเลข6ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้แก่ธาตุโลหะ หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุโลหะอยู่บ้างเล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้มีสุขภาพดีได้แก่ธาตุดิน หรือวัสดุที่มีธาตุดินประกอบอยู่บ้างเล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านความรักได้แก่ธาตุดิน หรือวัสดุที่ประกอบ ด้วยธาตุดินเป็นหลัก ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาได้แก่ธาตุโลหะ หรือวัสดุที่ประกอบขึ้นด้วยธาตุโลหะเป็นหลัก ธาตุที่ใช้แล้วทำให้เกิดความเป็นอัปมงคล ไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในที่สุดได้แก่ธาตุไม้วัสดุที่ประกอบด้วยธาตุไม้ทั้งน้อยทั้งมาก ธาตุน้ำและธาตุไฟ หมายเลข7ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้แก่ธาตุโลหะ หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุโลหะเป็นหลัก ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้มีสุขภาพดีได้แก่ธาตุดิน หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุดินเป็นหลัก ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักคือธาตุดิน หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุดินเล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษาได้แก่ธาตุโลหะหรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุโลหะเล็กน้อย ส่วนธาตุที่ใช้แล้วทำให้เกิดความอัปมงคลไม่ประสบความสำเร็จ หรือล้มเหลวในที่สุดได้แก่ธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุไม้หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุไม้ทั้งมากทั้งน้อย หมายเลข8นะใกล้หมดแล้ว ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้แก่ธาตุดิน หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุดินมาก ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้มีสุขภาพดีได้แก่ธาตุโลหะ หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุโลหะมาก ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านความรักได้แก่ธาตุโลหะ หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุโลหะเล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาได้แก่ธาตุดิน หรือวัสดุที่มีธาตุดินประกอบเล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วทำให้เกิดอัปมงคลไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวในที่สุด ได้แก่ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไม้ หรือวัสดุที่มีธาตุไม้ประกอบทั้งน้อยและมาก สุดท้ายหมายเลข9ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ได้แก่ธาตุไม้หรือวัสดุที่ประกอบด้วยธาตุไม้มาก ธาตุที่ช่วยให้ประสบ ธาตุที่ช่วยให้มีสุขภาพดีได้แก่ธาตุไม้ หรือวัสดุที่ประกอบด้วยไม้เล็กน้อย ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักคือธาตุน้ำ ธาตุที่ใช้แล้วช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาได้แก่ธาตุไฟ ธาตุที่ใช้แล้วทำให้เกิดอัปมงคลไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในที่สุดได้แก่ธาตุดิน วัสดุที่ประกอบด้วยดินทั้งมากทั้งน้อยธาตุโลหะ หรือวัสดุประกอบด้วยธาตุโลหะทั้งมากทั้งน้อย เห็นไหมนี่คือ9หมายเลขนะท่านอาจารย์จะให้ข้อมูลต่อไปว่าธาตุโลหะหมายถึงเงินทองด้วย ลักษณะกลมเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของธาตุโลหะ สีที่มีความหมายถึงธาตุโลหะคือสีเงินสีขาว ธาตุน้ำปกติลูกคลื่น ปกติเป็นลูกคลื่น มีส่วนเว้าส่วนโค้ง เป็นหยดเป็นหมอกควัน สีที่มีความหมายถึงธาตุน้ำคือสีฟ้าสีดำ ธาตุไฟ ตามปกติ รูปร่างเรียวแหลมเป็นสามเหลี่ยม สีที่หมายถึงธาตุไฟคือสีแดงสีส้มสีเหลืองสด ธาตุไม้ตามปกติมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปต้นไม้ดอกไม้ และสิ่งที่ทำจากไม้ สีที่หมายถึงธาตุไม้คือสีน้ำตาลสีเขียว ธาตุดินตามปกติมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีที่มีความหมายถึงธาตุดินคือสีเทา สีเหลืองอ่อน เป็นไง อันนี้ ย้อนไปเมื่อ20 ปี ก็นั่งจดกันแบบนี้ไปเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่า อ๋อ และไอ้ที่เขาสรุปเป็นชีทให้เราเนี่ยนั่นมันคือที่เขาตกผลึกมาแล้วแต่ original จริงมันเป็นแบบนี้ นะเนี่ยเราเริ่มเรียนรู้จากธาตุโลหะเลยว่าเป็นกลมๆใช่ไหมธาตุน้ำเป็นอะไรเป็นคลื่น เป็นรูปหยดน้ำ ธาตุไฟมีส่วนที่แหลมเป็นรูปสามเหลี่ยม ธาตุไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ธาตุดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะเนี่ยที่เราเห็นรอบศาลาเหวินช่างที่ท่านอาจารย์ทำไว้ที่บ้านวัว จะเป็น เหวินช่างนั้นจะล้อมด้วย5ธาตุแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เป็นสี เราใช้เป็นสัญลักษณ์ ของ5ธาตุแทน เราจะเห็นว่าเขาจะมีรูป ปูนปั้นสีขาวล้อมเจดีย์อยู่เห็นไหม มันก็จะเริ่มจาก ดินนะสี่เหลี่ยมจัตุรัส ดินโลหะก็มีทรงกลมใช่ไหม ดินโลหะน้ำก็จะเป็นรูปคลื่น ใช่ไหมไม้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไฟก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็วนกลับมาอีกเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้นี่คือความหมายนะก็มันก็ดีพี่รอนก็ไม่ได้ทวนให้พวกเราแบบนี้นานแล้วเราเองก็อาจจะลืมไปอันนี้คือกลับมาทบทวนใหม่ส่วนเรื่องสีหรือว่าเฉดสีนะ ธาตุโลหะก็คือสีเงินสีขาวสีทอง นะสีนี้ที่เอาแบบหลักๆส่วนเฉดมันเนี่ยมันมีหลายเฉดแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเอาแล้วกัน สีขาวควันบุหรี่อันนี้ก็เป็นธาตุโลหะ นะสีธาตุน้ำก็คือหลักๆก็คือสีดำสีฟ้า สีน้ำเงิน นะ ธาตุไฟก็คือสีอะไรสีแดงสีส้ม เหลืองสด เหลืองแบบเหลืองเหลืองเลยนะอันนั้นน่ะเป็นธาตุไฟ แล้วก็รวมไปเพิ่มอีกอันนึงในยุค9ที่เราใช้สีม่วงก็คือสีธาตุไฟ จริงๆสีชมพูก็เป็นสีธาตุไฟเหมือนกัน มันอยู่ในเฉดกลุ่มของแดง นะ ส่วนธาตุไม้ก็เป็นสีอะไรสีน้ำตาลสีเขียว อย่างนี้นะก็จะเป็นสีธาตุไม้ แล้วก็สีธาตุดินคือสีเทาสีเหลืองอ่อนสีเหลืองธรรมดาไม่ใช่เหลืองแป๋นๆอย่างเงี้ย ก็เป็นสีธาตุดิน สีไข่ไก่ สีงาช้าง สีอิฐ สีส้มอิฐนะอันนั้นก็เป็นสีธาตุดิน ไอ้เฉดสีนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้อง balance ดีๆอย่างเช่นสีเทาอย่างเนี้ย ก็ มีหลายเฉด เทาเป็นโลหะก็คือเทาที่เป็นเทาอ่อน เทาขาวควันบุหรี่อย่างเงี้ยเทาอ่อนๆนี่เป็นเทาโลหะ เทาที่เป็นธาตุดินคือเทาที่เข้มมานิดหนึ่ง นะเทาเข้มๆอย่างเงี้ยเป็นสีธาตุดินแต่เทาที่ดำเลยเทาที่เข้มเข้มมากๆจะเป็นธาตุน้ำ เนี่ยมันก็สามารถเป็นได้หลายธาตุในอันเดียว นะ ทีนี้อันนี้คือลักษณะของการเลือกใช้เราก็เอากลับไปโยงกับเมื่อกี้เนี่ยว่าควรจะใช้อะไร แต่ ตอนนี้มันเริ่มยากสำหรับพวกเราแล้วเพราะว่าเราจะเริ่มในหัวมันจะเริ่มตีกันว่า เดี๋ยว นะพี่รอนจะเริ่มใช้อะไรก่อนวะแล้วมันควรจะใช้อะไรก่อนดี นึกออกแล้วพี่รอนนึกออกเลยคนที่ทักพี่รอนว่าให้พี่รอนสอนแบบนี้พี่รอนบอก เพราะว่า มาถึงตอนนี้พี่รอนสรุปไปให้แล้วว่าเราใช้5ธาตุ แต่เราไม่ได้ไปคุยกันก่อนอันนี้มันเป็นธาตุที่เราใช้แต่ว่าธาตุนี้ดูจากหมายเลข นึกออกไหม หมายเลขเรา ฉะนั้นสมัยก่อนอาจารย์ยังไม่ได้บอกเราเลยว่าหมายเลข1เนี่ยมันคือธาตุอะไร แต่แค่บอกว่าหมายเลข1ใช้ทิศนี้4 3ใช่ไหม คนหมายเลข1ใช้ทิศ4เป็นดีทั้งหมดทุกเรื่องในชีวิตรวมทั้งโชคลาภ ใช้หมายเลข3ใช้ทิศตะวันออกดีต่อสุขภาพ ใช้ทิศใต้ดีต่อความรัก ใช้ทิศเหนือดีต่อการพัฒนาชีวิตทำให้ชีวิตดีขึ้นทุกด้าน ก็บอกแค่นี้ แล้วก็เอาไอ้ธาตุของทิศน่ะมาแปลงเป็นธาตุที่เป็นมงคล ให้เราเลือกใช้วัสดุหรือใช้สีให้มันเหมาะ กับ เรา แต่อันเนี้ยมันจะเป็น สีธาตุที่เกี่ยวกับเรื่องของทิศที่เป็นมงคล